ว้ายขี่รถตำ
นี่ชนไอ้เนี่ย
ได้ไหม โอ้โหใครเรียก
เฮ้ยใครมาเฮ้ยเราเนี่ย
ทำไมเสียงพี่ตองตัดจังเลย
เฮ้ยรถมารถมา
เฮ้ยอีกแล้วเราอยู่
โอ้ยเอ้าเว้ย
ทับกันนะทับอะไร
กระแจกกระจี้กระแจเราเอ้าแตงโม
เป็นภูเขาอะไรวะ
อันหนึ่ง
หลุดไปแล้วหลุดไปแล้วพี่ตองหลุดไปแล้ว
เรียบร้อย
เฮ้ยมันอ้าปากด้วย
แคตตานี
อ้า
แคป
อะไร
เอ้ากูเสีย
เดี๋ยวมอเตอร์ไซค์ไปไหน
ว้ายหัวล้าน
พี่ตอง
เฮ้ยช่างตัด
กวนผมกวน
หัวเขา
เล็มออกนิดเดียว
เอ้ยมัน
จากรถไหมสัตว์
อ้า